มีเงินอยู่10 บาท ซื้อของไป4 บาท แต่ทำไมคนขายทอนมาแค่บาทเดียว คนขายโกง ผิดค่าใช้เหรียญ5ปลาอะไรบินได้ ปลาอะไรของเจ้า ปากีสถานแอร์ไลน์ ปลาอะไรแพง ปลาอะไรของเจ้า ปลาขยะไม่ลงถังโดนปรับ 2,000 ปลาอะไรน่ากลัวที่สุด ปลาขยะไม่ลงถัง ผิดปลาไป40แล้วยังไม่มีแฟน ปลาอะไร2ตัว20ปลาไป40ยังไม่มีแฟน ผิดปลาตัวละ10ปลาอะไรกินลูกตัวเอง ปลาตัวละ10ผิดปลาใจร้ายปลาหมอตายเพราะอะไร ปลาหมอตายเพราะปาก ผิดตายเพราะไม่หายใจ ปลาอะไร ทำไมปลาจึงวางไข่ นี่เจ้าก็เอากับเขาด้วยหรือ อ่ะเพราะปลามันต้องขยายพันธุ์ ผิดถ้าปลามันโยนไข่จะแตก ข้ากำลังลดน้ำหนักข้าหนัก90 กิโลวิดพื้นวันละ50 ทีติดต่อกัน2 เดือนยุบ น้ำหนักยุบ พื้นยุบ A ถึง Z เจ้าชอบตัวไหนที่สุด ข้าชอบตัว B แต่ข้าชอบตัว U เพราะ I love you เธอเป็นแฟนกันนะ ไม่เป็น ว่าแต่เมื่อกี้ข้าพูดว่าอะไรนะ เป็นแฟนกันนะ โอเคตกลง วันก่อนครับ นี่เจ้าเอาอีกแล้วหรืออ่ะทำไมหรือ ไปแข่งบอลนัดชิงมา นาทีสุดท้ายของเกมข้ายิงได้เพื่อนร้องไห้เลย ได้แชมป์สินะ เปล่าข้ายิงเข้าประตูตัวเอง เมื่อวานพ่อข้าเข้าโรงพยาบาล พ่อเจ้าเป็นอะไร เป็นหมอ ประวัติศาสตร์อะไรนานที่สุด ประวัติอะไร ประวัติศาสตร์ วันก่อนครับ ทำไมหรือจระเข้เข้าบ้านข้า โห แล้วเจ้าทำยังไง ข้าก็เลยไปหยิบมีดมาอันหนึ่งแล้วก็ไปสู้กับมัน แล้วเป็นยังไงบ้าง มันตายไหม ไม่ถึง10 วิ เรียบร้อย โห เจ้าโหดมาก ตัดหัวมันแล้วต้มยำเลยสินะ เปล่าครับ ข้าโดนมันกัด ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ฝาก Subscribe ช่อง MalakaiCatGame ด้วยนะครับ